ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ บ้านไม้สองชั้นหลังเก่าแถวชานเมือง บ้านหลังนี้เงียบสงบจนแทบไม่มีเสียงผู้คนผ่านไปมา บ้านราวกับแช่แข็งเวลาของมันไว้ ผมรู้สึกว่าที่นี่เหมาะกับการพักผ่อน แต่บางอย่างก็ทำให้ผมไม่สบายใจ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ ตอนกลางวันทุกอย่างก็ดูปกติ แสงแดดสาดผ่านหน้าต่างไม้เก่า เงาของกิ่งไม้เคลื่อนไหวตามลม แต่ผมเริ่มสังเกตว่าบางมุมของบ้านดูมืดผิดปกติ แม้จะมีแสงสว่างสาดเข้ามา มันเหมือนกับว่ามีเงาเล็กๆ หลบอยู่ตลอดเวลา คืนแรกที่ผมนอน ผมได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากชั้นล่าง ผมคิดว่าคงเป็นเสียงไม้ลั่นขยายตัวตามอากาศ หรือเสียงแมว แต่เสียงนี้หนักแน่นและมีจังหวะชัดเจนขึ้น ผมค่อยๆ ลุกขึ้น เปิดไฟในห้องนอน แต่แสงไฟก็ไม่ได้ช่วยให้ความรู้สึกหลอนหายไป